ท่านผู้ฟังคะ คืนนี้จันจะพาไปย้อนฟังเรื่องคลองสายหนึ่ง ที่ไม่ใช่เพียงสายน้ำธรรมดา แต่เป็นคลองที่เปลี่ยนโฉมผืนดินจากดงทึบและสัตว์ร้าย ให้กลายมาเป็นนาบุญบ้านเรือนของผู้คน คลองสายนี้ก็คือคลองแสนแสบนั่นเองค่ะ สมัยรัชกาลที่ 3 บ้านเมืองไทยเรายังไม่สงบสุขเสียทีเดียว เพราะต้องมีศึกกับญวน การจะส่งกองทัพไปชายฝั่งตะวันออกนั้นยากลำบากมาก การคมนาคมในยุคนั้นไม่ได้สะดวกเหมือนทุกวันนี้นะคะ รถไฟยังไม่มี ถนนที่เป็นถนนจริงๆ ก็แทบนับได้ เส้นทางที่ใช้ได้ดีที่สุดก็คือสายน้ำ แต่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่ได้เชื่อมถึงชายฝั่งตะวันออกโดยตรง ทางกรุงเทพจะไปบางปะกงนั้นต้องอ้อมไกล ขนเสบียงลำบาก พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 จึงโปรดให้ขุดคลองใหญ่ เชื่อมจากเจ้าพระยาออกไปถึงบางปะกง คลองนี้ภายหลังจึงได้ชื่อว่า คลองแสนแสบ เส้นทางขุดเริ่มจากพระโขนง ข้ามทุ่งบางกะปิ ผ่านมีนบุรี ลัดลึกไปจนถึงฉะเชิงเทรา แล้วออกบางปะกง คิดดูนะคะ ในสมัยนั้นทั้งสองฝั่งคลองยังเป็นป่าดงกว้างใหญ่ มีทั้งไม้ไผ่ ต้นตาล ต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมแดด เสียงนกเสียงสัตว์ป่าขับขานก้องไปทั้งทุ่ง แต่การขุดคลองนี้ไม่ได้อาศัยแรงงานชาวกรุงเท่านั้นนะคะ ไพร่แรงงานมีทั้งเชลยศึกเขมร ญวน ที่ถูกกวาดต้อนจากสงคราม แล้วยังมีครัวมุสลิมจากปัตตานี ซึ่งถูกโยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 พวกเขาถูกทางการจัดให้อยู่ตามทุ่งบางกะปิ มีนบุรี หนองจอก เมื่อถึงคราวต้องใช้แรงก็ถูกเกณฑ์เข้ามาในงานขุดคลองครั้งนี้เช่นกัน ดังนั้นคลองแสนแสบจึงเป็นคลองที่สร้างขึ้นด้วยแรงคนหลายเชื้อสาย ทั้งไทย มลายูมุสลิม และเชลยศึกจากเพื่อนบ้าน ทุกชีวิต ทุกแรงแขน ต่างสลักอยู่ในสายน้ำนี้ค่ะ ก่อนที่ดินแดนแถบบางกะปิ มีนบุรี จะเป็นท้องนาเขียวขจี ที่นั่นเคยเป็นดงทึบสุดลูกหูลูกตา ป่าตะเคียน ป่าตาล ไผ่ และต้นไม้ใหญ่ปกคลุมหนาแน่น รกเรื้อเต็มไปหมด เมื่อผู้คนเดินลึกเข้าไป สิ่งที่เจอก่อนเลยก็คือ เสียงสัตว์ป่า บางค่ำคืนได้ยินเสียงเสือโคร่งคำรามก้องในหุบพง บางวันเดินเจอรอยเท้าช้างใหญ่ทับลงบนโคลน บางครั้งหมู่แก้งกวางวิ่งหนีไปเป็นฝูง แรงงานที่ถูกเกณฑ์มา ไม่ว่าจะเป็นไพร่ไทย เชลยศึก หรือครัวมุสลิมจากแดนใต้ ต่างต้องร่วมชะตากรรมเดียวกัน กลางวันก็ถางหญ้า ถากไม้ กลางคืนก็ก่อไฟไล่ยุงและสัตว์ ยามป่วยไข้ไม่มีแบ่งว่าใครเป็นใคร ทุกคนต้องพึ่งพากันและกัน และยังมีสิ่งเล็กๆที่น่ากลัวไม่แพ้เสือช้าง ก็คือยุงก้นปล่องที่ชุกชุมเหลือทน บริเวณดงนี้เป็นที่ลุ่ม มีน้ำขังตลอดปี เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอย่างดี ถึงขั้นที่นักสำรวจชาวอังกฤษเคยบันทึกไว้ว่า ยุงที่นี่มากมายจนทำให้คนอยู่ไม่เป็นสุข บางทีนี่อาจเป็นที่มาของชื่อแสนแสบ ที่สื่อถึงความเจ็บปวดแสบคันจากการถูกยุงกัดจนแทบทนไม่ไหว หลายคนล้มป่วยด้วยไข้จับสั่น หลายคนเดินพลาดเหยียบงูเห่า งูกะปะ เสียงหวีดร้องดังขึ้นเป็นครั้งคราว เป็นสัญญาณแห่งความสูญเสีย แต่อย่างนั้นงานหลวงก็คืองานหลวง คลองต้องขุดให้ได้ เส้นทางต้องเชื่อมให้สำเร็จ ท่านผู้ฟังคะ บรรยากาศกลางดงในวันที่คนงานนับร้อย แบกจอบเสียม มันเต็มไปด้วยทั้งความเหนื่อยและความหวาดหวั่น หลายครั้ง ขณะขุดดิน คนงานได้ยินเสียงเสือโคร่งแว่วอยู่ไม่ไกล บางทีมีเสือแอบตามคนงานถึงเพิงพัก จนต้องก่อไฟวงใหญ่ ร้องโห่ดังลั่นเพื่อขับไล่ไม่ให้เข้ามา บางคืน ช้างป่าเดินโครมเข้ามาใกล้แคมป์ถึงกับเหยียบเพิงฟางพัง คนงานต้องแตกตื่นหนีเอาชีวิตรอด แต่ใช่ว่าจะมีแต่ความน่ากลัวนะคะ บางครั้งธรรมชาติก็มอบรางวัลแก่ผู้เหน็ดเหนื่อยเหล่านั้น หลังฝนใหญ่โปรยลงมา ดินริมคลองกลายเป็นแอ่งโคลนชุ่ม รุ่งเช้า ปลาหมอนับร้อยนับพัน ดีดตัวเถือกขึ้นมาบนพื้นหญ้า คนงานทุกเชื้อสาย ทั้งไทย มลายู และเชลยศึก ต่างพากันโห่ร้องดีใจ รีบเอาผ้าขาวม้า ตะกร้ามาตะครุบปลา ส่วนในแอ่งน้ำขัง ปลาช่อนตัวโตๆก็ว่ายอยู่เต็ม เย็นวันนั้น กลิ่นควันไฟลอยอบอวลไปทั้งค่าย บางคนย่างปลา บางคนต้มปลา และยังมีการขยำเกลือแล้วตากแดดทำปลาตากแห้งไว้เป็นเสบียงในยามหิวโหย แม้จะต่างภาษาต่างถิ่นกำเนิด แต่ยามได้กินปลาอิ่มท้องร่วมกัน ก็หัวเราะ พูดคุย แลกเปลี่ยนรสมืออาหารของใครของมัน นี่เองเป็นจุดเริ่มต้นของความหลากหลายริมคลองแสนแสบค่ะ
กาลเวลาผ่านไปหลายเดือน คลองแสนแสบก็ถูกขุดทะลุเชื่อมจากพระโขนง ผ่านบางกะปิ มีนบุรี จนถึงแม่น้ำบางปะกง สายน้ำที่ไหลรินนี้ไม่เพียงใช้ส่งเสบียงและกองทัพในศึกญวนเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นเส้นเลือดใหม่ของผืนดินฝั่งตะวันออก เรือบรรทุกแล่นสะดวก ชุมชนใหม่ๆเริ่มผุดขึ้นริมคลอง มีทั้งกระท่อมไม้ไผ่เล็กๆเรียงราย แปลงนาข้าวถูกถางขึ้นจากดงรกร้าง ตลาดเล็กๆเริ่มมีคนเอาปลา ผักป่าของป่ามาขาย เสียงเด็กวิ่งเล่นริมตลิ่ง เสียงไก่ขันยามเช้า แทนเสียงเสือโคร่งที่ค่อยๆเงียบลง และเพราะแรงงานผู้สร้างคลองมาจากหลายถิ่น ริมคลองแสนแสบจึงมีทั้งมัสยิดมุสลิมเก่าแก่ มีครัวไทย ครัวเขมร ครัวมลายู ต่างอยู่เคียงข้างกัน หุงหาอาหาร พูดคุย ซื้อขาย แลกเปลี่ยน และอย่าลืมนะคะ คนที่เป็นแรงงานขุดมากที่สุด ก็คือชาวมลายูมุสลิมที่ถูกกวาดต้อนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 บ้านเรือนมัสยิดที่เรียงรายจากคลองตัน ผ่านบางกะปิ มีนบุรี หนองจอก จนถึงฉะเชิงเทรา ก็คือลูกหลานของแรงงานผู้ขุดคลองนี้อย่างแท้จริง คลองแสนแสบจึงไม่เพียงเชื่อมแม่น้ำสองสาย แต่ยังเชื่อมวัฒนธรรมของผู้คนต่างถิ่นต่างภาษาให้ผูกพันอยู่ร่วมกัน
ถึงอย่างนั้น ธรรมชาติย่อมยังไม่ยอมถอยให้มนุษย์ง่ายๆค่ะ แม้คลองขุดเสร็จ ชุมชนงอกเงย แต่ในฤดูน้ำหลาก จระเข้จากแม่น้ำบางประกงก็ยังว่ายเข้ามา หลายครั้งชาวบ้านซักผ้าอาบน้ำริมตลิ่ง ต้องร้องเสียงหลงเมื่อเห็นตะปุ่มตะป่ำลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ เด็กๆถูกกำชับมิให้ออกไปเล่นน้ำคนเดียว บางปีถึงกับมีการล้อมจับจระเข้ด้วยเชือกใหญ่ บางครั้งก็มีการเล่าต่อๆกันว่า จระเข้ยักษ์ว่ายโผล่มาในยามค่ำ แต่ไม่ว่าจะน่ากลัวเพียงใด ผู้คนก็ยังเรียนรู้จะอยู่ร่วมกับมัน ใช้คลองหาปลา ใช้คลองทำนา สายน้ำนี้จึงเต็มไปด้วยทั้งความหวังและความหวาดหวั่น คลองแสนแสบคือสัญลักษณ์ของการพลิกผืนดงด้วยแรงกายแรงใจของผู้คนหลากเชื้อสาย จากเสือช้างกลายเป็นเสียงเด็ก จากโคลนและปลาหมอกลายเป็นเสบียง และจากสายน้ำเพื่อศึกสงครามกลายเป็นสายน้ำเพื่อชีวิต ท่านผู้ฟังคะ เรื่องคลองแสนแสบสอนเราว่า ธรรมชาติยิ่งใหญ่เสมอ มนุษย์เพียงอาศัยอยู่บนเส้นทางที่ธรรมชาติเปิดให้ การถางป่าขุดคลองแม้เปลี่ยนผืนดินได้ แต่เสียงลึกๆของดงป่าก็ยังไม่เคยเงียบไป ค่ะ ฟังแล้วก็หวนให้ย้อนนึกไปในอดีต เรื่องนี้เขาว่ากันว่า คนที่เล่าก็ไม่ได้เป็นคนขุด แต่คนที่ขุดบางทีก็ไม่ทันได้มาเล่า